บทที่สิบสาม อนันตลักขณสุตตัง เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา พาราณสียังวิหารติอาสีปเตนะ มิคทาเยตาลโคภวา ปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิ รูปังภิกขเวอนัตตา รู ปัญจหิทังภิกขเว อาตา อาภาวิสานายิทังรูปังอาภาทายาสังวัตเตยาลาเพทาจารูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสิติยัสมาชาโคภิกขเว รูปังอนัตตาทัสสมารูปังอาภาทายาสังวัตตินาจาราภติรูเปเอวังเมรูปังโหตุ เอวังเมรูปังมาโหสิติ เวทนาอนัตตาเวทนาจาหิทังภิกขเวอาตาอาภาวิสานายิทังเวทนาอาภาทายาสังวัตเตยาลาเพทาจาเวทนายาเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโหสิติยัสมาจาโคภิเวเวทนานัตตาตัสสมาเวทนาอาภาทายาสังวัตตินาจาลาภติเวทนายาเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโหสิติสัญญาอานันตาสัญญาจาหิทังภิเวอาตาภาวิสานายิทังสัญญาอาภาทายาสังวัตเตยาลาเพทัจจาสัญญายาเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหสิติยัสมาจาโคภิเวสัญญานันตาตัสสมาสัญญาอาภาทายาสังวัตตินาจาลาภติสัญญายาเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอาโหสิติ สังขารานันตาสังขาราจาหิทังภิกเวอาตาอาภาวิสาโสนายิทังสังขาราอาภาทายาสังวัตเตยุลาเพทาจาสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาเหสุนติยัสมาจาโคภิกเวสังขารานันตาตัสสมาสังขาราอาภาทายาสังวัตติ นาจาราภาติสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาเหสุนติวิญญาณังอนันตาวิญญาณัญจาหิทังภิกเวอาตาอาภาวิสานายิทังวิญญาณังอาภาทายาสังวัตเตยาลาเพทาจาวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเม วิญญาณังมาโหสิติตัสมาจาโคภิกเววิญญาณังนันตัสมาวิญญาณังอาภาทายาสังวัตตินาจาลาภาติวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสิติตังกิงมัญญาธาภิกเวรูปังนิจังวานิจังวาตินิจังวาพันเตยมนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเต ยัมมนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมังกาลังนูตังสามานุปัสสิตุงเอตังมามาเอโสหัสมามิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญาธาภิกเวเวทนานิจจาวานิจจาวาเตนิจจาวาพันเตยมนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยมนานิจังทุกขังวิปริมามาธัมมังกาลังนูตังสามานุปัสสิตุงเอตังมามาเอโสสมามิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญาธาภิกเวสัญญานิจจาวานิจจาวาตินิจจาวาพันเตยมนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเต ยัมปนานิจังทุกขังวิปริมามาธัมมังกาลังนูตัง สามานุปัสสิตุงเอตังมามาเอโสหัสมามิเอโสเมอัตตติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญาธาภิกเวสังขารานิจจาวานิจจาวาตินิจจาวาพันเตยมนานิจจังทุกขังวาปา ตังสุขังวาติทุกขังปันเตยมนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกาลังนูตังสามานุปัสสิตุงเอตังมามาเอโสหัสมามิเอโสเมอัตตติโนเหตังพันเต ตังกิงมัญญาทาภิกเววิญญาณานิจจาวานิจจาวาตินิจจาวาพันเตยมนานิจจังทุกขังวาตัง วาติทุกขังปันเตยมนานิจจังทุกขังวิปริมามัทธัมมังกาลังนูตังสามานุปัสสิตุงเอตังมามาเอโสหัสมามิเอโสเมอัตตติโนเหตังพันเตตัสมาติหาภิกเวยังกินจิรูปังติตานาขาตาปัญจุปนาอาชาตาวงาปหิทาวาโอลาลิกังวาสุมังวาหีนังวาปณีตาวายันทุเลสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมามาเนโสสมามีนาเมโสอัตตติเอวาเมตังยะถาภูตังสัมมาปัญญายะทันทพังยากาจิเวทนาติตานาขาตาปัญจุปนาอาชาตาวาปหิทาวาโอลาลิกาวาสุมาวาหีนาวาปณียาทุเลสันติเกวาสัพพเวทนาเนตังมามาเนโสสมามีนาเมโสอัตตติเอวาเมตังยะถาภูตังสัมมาปัญญายะทันทพัง ยากาจิสัญญาติตานาคาตาปัญจุปนาอาชาตาวาปหิทาวาโอลาลิกาวาสุมาวาหีนาวาปณีตาวายาตุเลสันติเกวาสัพพาสังขารังเนตังมามาเนโสสมามีนาเมโสอัตตติเอวาเมตังยะถาภูตังสัมมาปัญญายะทันทพังเยเกจิสังขาราติตานาคาตาปัญจุปนาอาชาตาวาปหิทาวาโอลาลิกาวาสุมาวาหีนาวาปณีตาวายันทุเล สันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมามาเนโสสมามีนาเมโสอัตตติเอวาเมตังยะถาภูตังสัมมาปัญญายะทันทพังยังกินจิวิญญาณังติตานาคาตาปัญจุปนาอาชาตังปหิทาวาโอลาลิกังวาสุมังวาหีนังวาปณีตา วายันทุเลสันติเกวาลัพพังวิญญาณังเนตังมามาเนโสสมามีนาเมโสอัตตติเอวเมยตังยะถาภูตังสัมมาปัญญายะทันทพังเอวังปังสังภิกขเวสุตวาอาริยสาวโกรูปัสมิปีนิพินติเวทนายาปีนิพินทติสัญญายาปีนิพินทติสังขาเรสุปีนิพินทติวิญญาณสมิปีนิพินทตินิพิทังวิลาจติวิลาคาวิมุจติวิมุตตัสมิงวิมุตตามิติยานังโหติขีนาชาติอุสิตังพัมมาจาริยังกาตังกาลนียังนาปาลังอธิตายาติปชานาติติอิธรรมโวจะภควาอาตมานาปัญจวัคคียาภิกขุภวะโตภาสิตังอิพานันทุอิมันสมันจาปานาเวยากาลสมิพัญญามานีปัญจวัคคียานังภิกขุนังอนุปทายาอาสา เวหิจิตานิวิมุจิสุติบทที่สิบสี่บทสวดมหาสมัยสูตรเอวันเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุ วิหารติกาปิลวัตถุสมุงสมิงมหาวานีมหาตาภิกขุสักเคนะสัทธิงปัจจมาเตหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะระหะเตหิทัสสะหิจาโลกาธาตุหิเทวตาเยภูมิเยนะสันนิปฏิปตาโหนติภควันตังทัสนายะภิสุงขจาอาทาโคจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตาทาโหสีอายังโคภควาสเกสุวิหารติกาปิลาวัตุสมิงมหาวาเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัจจมาเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะระหะเตหิทัสสะหิจาโลกาธาตุหิเทวตาเยภูมิเยนะสันติปฏิปตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆจายันนุนามายัมปิเยนะภควาเตนุปสังฆเมยามะอุปสังฆปิตวาภควาโตสันติเกปัญเจกาคาถาภาเสยามาติอาทาโคตาเทวตาเสยทัปปิ นามาภาลาวาปุริโสสัมมัชฉิตังวาพาหังปาสาเลยยาปาสาลิตังวาพาหังสมิเชยาเอวาเมวาสุทาวาเวสุเทเวสุอาตาลาหิตวาภควาโตปุระโตปาตุลาหาสุอาทาโคตาเทวตาภควันตังอาภิวาเทตวาเอกามันตังอาทาสุเอกามันตังทิตาโกเอกาเทวตาภควาโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสีมหาสมโยปาวานัสมิงเทวกายาสัมมาคตาอาคาตัมหะอิมังธัมมสมายาทาคิเตเยวะอาปาราจิตาสังหติอาตาโค อาปาลาเทวตาภควาโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสีตาลา ภิกขโวสัมมาทาสุจิตังอัตโนโอชุกามากังสุสุสาลวิธาเนตานิคาเหตวาอิทริยานิลาคันติ ปันติตาติอาทาโคอาปาลาเทวตาภวะโตสันติเกมังคาทังอาปาสิเชตวาคีลังเชตวาปาลีคังอินทมิคังโอหันจาเมชาเตจารันติสุทาวิมาลาจาภูมาสุทันตาสุสุนาคติอาทาโคอาปาลาเทวตาภวะโตสันติเกมังคาทังอาภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคามิสันติอาปายาภูมิปหายามานุสังเทหังเทวกายังปาริปุเรนสันติติ อาทาโคภควาภิกขุอามันเตสีเยภูมิเยนะภิกเวทานาสุโลกาธาตุสุเทวตาสันติปฏิปตาหนติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังฆจาเยปิเตภิกเวอเหสุงอติตามาทานังอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เตสัมปิภวตานังเอตาลามามาเยวะเทวตาสันติปฏิปตาอาเหสุงเสยาธาปีไมหังเอตาลาหิเยปิเตภิกเวภาวิสันติอานาคตามาทานังอะระหะโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภวตานังเอตาลาปมาเยวะเทวตาสันติปฏิปตาภาวิสันติเสยาธาปีไมหังเอตาลาหิอาจิคิสามิภิกเวเทวกายานังนามานิกิติสามิภิกเวเทวกายานังนามานิเทสีสามิภิกเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทาสาธุกัง มานาสิกาโลทาภาสิสามิติเอวังพันเตติเตภิกขุภควโตปัญจโสสุภควาเอตถโวจา สีโลกามานุกาสามิยถาภูมาตัสสะสิตาเยสิตาคิริคัมพลังปะหิตาตาสัมมาหิตาปุถุสิหาวาสาลีนาโลมาหังสาภิสมุโนโอทาตามานาสสุทาวิปัสสนามานาวิลาภิญโยปัญจสเตยตวาวาเนกาปีวัฏเวตโตอมตายิสัทธาสาวเกสเนลเตเทวกายาภินกันตาเตวิชานาทาภิโกเตจะอัตตปมังกลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังเจสัมปตุลาหุยานังอามานุสานาทาชานังอาปะเกสตมาทาขุสหัสสังอัฏฐาสตลิงสตังเอเกสหัสนังอามานุสานามัทาสุงอาเปเกนามาทาคุงทิสาทัพพะภุกาอาหุงสัญจสัพพังพิญญายาวาวาคิตวานา จากุมาตโตอมตติสัทธาสาวะเกสเนระเตเทวกายาอภินกันตา เตวิชานาทาภิกโวเยโวหังกิติสามิคีลาหิอนุปุพโสสัตตสหสาวยัคขกุมากาปิลาทวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังชาสหสาเหมาวตายาคานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังสาตากีลาติสหสายคานันตวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังอิเจเตโสลาสสหสายคานันตวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังเวสามิตาปัญจสตายคานันตวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังกุมพิโลราชาคาหิโกเวปุลนิสานิเวสนังพิโยนังสัตตสหัสสังยคานังปายีรูปาสติกุมพิโลราชาคาหิโกโสปะคาสมิติวนังปุริมันจาติสังราชาทาตาลาโทปัสสสติคันธาภานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุณธาปิตัสสะภโวอินทนามามหาภาลาอิทิมันโตชิติมันโตวันนาวันโตยาสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังทักขินันจาติสังราชา <coughs> วิรุณโห ตาปัสสสติกุมภานานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุณตาปิทัสสะภโวอินทนามามหาภาลาอิทิมันโตชิติมันโตวนาวันโตยาสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังปัจจิมันจาติสังราชาวิรูปโคปัสสสตินาคานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุณตาปิทัสสะภโวอินทนามามหาภาลาอิทิมันโตชิติมันโตวนาวันโตยาสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง อุตาลัญจติสังราชากุเวโรตปาสสติยคานังอธิปติมหาราชายาสาสิโสบุญตาปีทัสสะภโวอินทนามา มหาภาลาอิทิมันโตชิติมันโตวันนาวันโตยาสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังปุริมาทิสังทัตตาลาโททาคินาวิรุณหโกปชิเมนาวิรูปโคกุเวโรอุตาลังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมาตาจตุโลทิสาทันทารามานาอาทาสุวาเนกาปิลาวัฏเวเทสังมายาวิโนทัสสะอาคูวันจานิกาสาธามาเย เก <coughs> กูเวนทูเวนทูวิภูจาวิภูโตสหะจันทโนกามาลาเสโทจะกินโนวันทูนิมันทูจาปานาโทโอปามัญโยจาเทวสุโตจามาตาลิเจตาเสโนจาคันธโพนาโลราชาสโนสโพ อาคูปัญจสิโคเจวติมพาลุสุริยาวัชสะเอเต <coughs> จันเยจาราชโนคันธภาสหราชุปิโมธมานาอภิกามุภิกุนังสมิติวนังอาทาคูนาภาสนาคาเวสลาสหตัญชกากัมพลสัตตลาคูปายาคาสหายติพีมามุนาทัตตาลทาจาคูนาคายาสสิโนเอลาวโนมหานาโคโสปะคาสมิติวนังเยนาคาราเชสหสหรติทิพาทิชาปกิวิสุทธจักขุเวหายาสะเตมานามาชปตาจิราสุปนาอิติเตสังนามังอภายันตาทานาคาราชานามาสีสุปนาโตเคมามาพุทโธ สันหาหิวาจาหิอุปวายันตานาคาสุปนาสรนังกา มังกังสุพุทธังชิตาวชิระหาเทนาสมุทังอสุราชิตาภาตโลวาสาวาเสเตอิทิมันโตยาสสิโนกาลกัญชา มหาวิสมา อาสุราธานาเวคาสาเวปจิติสุจิติจาปะหาลาโทนามุจิสหสัตตัญจาภริโปสังสัพเพเวโรจามานาสนาหิตวาภาลิงเสนังลาหูมาทามุปะคามุมามาโยธานิพาทาเตภิกขุนังสมิติวนังอาโปจะเทวาปัทวีจาเตโชวายโยตถาคมุวันาวนาเทวาโสโมจายาสาสาหาเมตาโกนาคันกาอาคู เทวายาสาสิโนทัสเสเตทัสธากายาตเพนนันตวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังเวนทุจาเทวาสหาริจาอาสามาจาตุเวยามาจานาสุปนิสาเทวาจามามาคูปุราหิตาปุริยาสุวนิสาเทวาสุริยามาคูปุราขิตานาคาตานิปุราหิตวาอาคูมันทวาลาหากาปสุนังวาสโวเซโทสโกปะคาปุรินทโททัสเสเตทัสสะทากายาสัพเพนันตวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังอาทาคูสหภูเทวาชาลามังคีสีฆาลิวะอาลีทกาจโรชาจา อุมมาภูพานิภาสิโนวรนาสหธรรมาจาชตุตาจาอเนชกาสุเลยาลุจิลาอาคูอาคูวาสเวสิโนทัสเสเตสัทธากายาสพเพนันตวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติวนังสมนามหาสมนามุนุสามนุสุตามาคีทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาจาคูหาลายโยเทวายเจาโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตสัทธากายาสัพเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติวนังสุกากลุมหาลุนาอาคูเวคานัสสหาโอทาตาไคหปาโมคาอาคูเทวาวิจักนาสัทธามาตาหาลาคาชามิสกายา สาสิโนทานายังอาคาปชุโนโยทิสาอภิวัสติทัสเตทัสทากายาสัพเพนันตวันนิโนอิทิมันโตชติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติวนังเคมิยาตุสิตายามากถากาจายาสสิโนสัมภิกากาลามาเสธาโชตินามาจาอาสวานิมานาลสิโนอาคูอาตคูอา ปารามิตาทาเสเตทัทากายาสัพเพนันตวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติวนังสาเทเตเทวานิกายาสัพเพนันตวันนิโนนามานวายเยนะอาคยุนเยจันเยยติสาสหปาวุชาชาติมาคีลังโอหตินามาสสวังทักเขโมขตาลังนาคังจันทวังอสิตาติตังสุภัมมาปารามาโตจาปุตาอิทิวโตสหสนากุมาโลติโสจะโสปะคาสมิติวนังสหัสพมาโลกานังมหาภามพิติทัติอุปปโนชิติมันโตพิสมากายโยยาสสิโสทัสเสทาอิสลาคูปาเจกวาสวัติโนเตจันจามาชาโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเพอภิกันเตสิเทเทเวสัพพมาเกสรณเสเนอภิกามิปัสสะกันหาสามันทิยาเอธาคันธาทาพันธาทาลาเคนะพันธาถุโวสมาตาปริวาเลธามโวมุจิตาโกจินังอิติทัตถมหเสโนกันหเสนังอเปสยิปานินันตลังมหาจัสลังคตวานาเพลวังยถาปวุสโกเมโคทานายโตสาวิสุโกตถาโสปัจุทาวติสุกโทอาสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายาววหิตวานาจักุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสเนละเตมาลาเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกโว เตจาตาบังกะลุงสุตวาพุทธัสสะสาสานังวีตาลาเคหิปากามุเนสังโลลปิอิชายุงสเพวิชาตาสังขามาพยาติตายาสสิโนโมทันติสหภูเตหิสวกาเตชะเนสุตาติ